หกโมงสามสิบเจ็ดนาที เดินออกกำลังกายในหมู่บ้านนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ไม่มีฝน วันนี้ไม่มีฝนครับ เดินรับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้านะครับ จะเดินออกไปเซเว่นนะ แล้วก็กาแฟหน่อยครับ เป็นเสบียงตุนไว้ โอ้ ดอกแคต้นนี้ ร่วงเต็มเลยครับ ร่วงเต็มพื้นเลย ดอกแคต้นนี้เยอะมาก ดอกแคดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดอกแคป่า ดอกแคนาก็ว่าไป เยอะเลย เติมรับอากาศบริสุทธิ์หน้าบ้านครับ เดินมาหน้าหมู่บ้านครับ น้ำขึ้นเต็มเลยวันนี้ ปลาเป็นฝูงเลย บรรยากาศยามเช้าครับ คลองหน้าหมู่บ้าน เมื่อวานตอนเย็นน้ำลงแรง จนถึงก้นคลองเลย มีน้ำขึ้นนิ่งแล้วครับ น้ำขึ้นมานิ่งแล้ว แต่ยังมีขึ้นอยู่ต่อเนื่องนะครับ ยังไหลขึ้นเอื่อยๆอยู่ แต่ว่าขึ้นไม่แรงแล้ว คลองหน้าบ้านครับ เช้านี้อากาศดี ไม่มีฝนครับ แต่ว่ามีอบอบอ้าวๆอยู่นะครับ ไม่มีลม ไม่แน่บ่ายๆสายๆอาจจะมีฝนมาครับ เดินชมบรรยากาศหน้าหมู่บ้าน เดี๋ยวจะเดินไปเซเว่นนะครับ เดินไปเซเว่นซื้อ กาแฟซื้อ ขิง น้ำขิงซื้อ ฟ้าทลายโจรนะครับ บรรยากาศดีครับ เช้านี้ แต่ว่าทางด้านในเมืองมีมืดๆอยู่นะครับ เหมือนจะมีฝน ในเมืองมืดอยู่ครับ เดินออกกำลังกายครับ โอ้ดอกหญ้านี่งามจัง ดอกหญ้างามจัง มาเดินชมบรรยากาศหน้าหมู่บ้านยามเช้าครับผม เช้านี้ ไม่มีฝนครับ แต่ว่าอบอบ อบอบอ้าวอ้าว เดี๋ยวสายๆบ่ายๆน่าจะมาละฝน พอดูจากพยากรณ์ของกรมอุตุก็บอกว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ช่วงบ่ายค่ำ เขตทุ่งครุประชาอุทิศเก้าสิบครับ จัดไป เช้านี้ เดี๋ยวเดินไปเซเว่นก่อนครับ เดินออกกำลังกายไปเซเว่น ซื้อ ฟ้าทลายโจร ซื้อกาแฟซื้อน้ำขิง มาตุนเป็นเสบียงหน่อยครับ ได้ของกินแล้วครับกาแฟกับน้ำขิง ยาแก้ไอยาสีฟัน เดินกลับเข้าบ้านครับ เดินไปเป็นกิโลแล้วครับโน่นเลยไฟแดงโน่นนะ ระยะทางเนี่ยจากหมู่บ้านไปถึงไฟแดงนั้นน่าจะเป็นกิโลครับ เดินไกลเอาเรื่องอยู่ กลับมาชมวิวคลองหน้าบ้านครับ โอเค ฝนมืดมาแล้ว มาแล้วฝนวันนี้มืดมาแล้วโดนแน่ๆเดินไปเซเว่นมาครับผมได้ ขิงผงกับกาแฟมาแล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็ ยาฟ้าทลายโจรกับพารามาครับเมื่อวานไปเสียเวลาอยู่ โรงพยาบาลประกันสังคมสองชั่วโมงได้ยาแก้ไอตาเสือดาวขวดเล็กมาขวดหนึ่งกับพารามาสิบเม็ด พาบอกคอแตก รอสองชั่วโมงไปซื้อที่เซเว่นง่ายกว่าเยอะ <coughs> ได้ฟ้าทลายโจรด้วยยาแก้ไอก็มีขวดใหญ่ จัดไปครับ ครับเข้าบ้าน